ความฝันเราเป็นจริงแล้วนะคุณ ผมมีความสุขมากเลยอะ
ทำไมผู้ชายคนนั้นยืนกอดหุ่นล่ะ หรือว่าจะเป็นโรคจิต อุ้ย หอมแก้มด้วย อยากรู้จังว่าเขามาทำอะไร
ไป
ขอตามไปดูหน่อยละกัน อ๋อ คือฉันไม่ได้แอบตามมานะคะ พอดีฉันจะมาใช้ออนเซ็นนะคะ
ครับ พอดีเลย งั้นผมรบกวนคุณช่วยพาแฟนผมไปใช้ออนเซ็นด้วยได้ไหมครับ
แฟนคุณเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีปกติแฟนผมเนี่ยจะใช้ออนเซ็นเป็นประจำเลยอะครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ยผมรบกวนหน่อยนะครับ
เอ่อ ได้ค่ะ ยืนตรงนี้ก่อนนะคะ เริ่มยังไงดีล่ะทีนี้ ต้องถอดชุดให้ด้วยหรือเปล่า งั้นฉันขออนุญาตนะคะ ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมาถอดเสื้อผ้าให้หุ่นเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะมา แต่ต้องยอมรับเลยนะว่าสบายมากจริงๆ อุ๊ย ตกใจหมดเลย มายืนทำบ้าอะไรตรงนี้เนี่ย ว่าแต่เธอชื่ออะไรน่ะ อ้าวพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย นก นี่ฉันเป็นบ้าอะไรเนี่ย มานั่งแช่ออนเซ็นแล้วก็คุยกับหุ่นเนี่ยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมนี่มีความสุขกับแฟนจริงๆ คิดไม่ผิดจริงๆที่กลับมาที่นี่
ผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้เจอคุณการอีกนะครับ
ขอโทษนะคะ ฉันเอา แฟนของคุณมาคืนนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นธุระให้ คุณนี่ใจดีจริงๆเลย เอ่อคุณผ่องงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ
ครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
คุณรู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้ได้ยังไงเหรอคะ ทำไมเขาถึงเรียกหุ่นว่าแฟน หรือว่าเขาจะเป็นโรคจิต
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ ว่าแต่คุณเพิ่งเคยมาที่ครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยผมกับเอ่อคุณการเนี่ยมาที่นี่กันบ่อยอยู่แล้วครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคุณการเนี่ยจะชอบพาแฟนเขามาด้วยแต่ว่า แฟนคุณการเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่หุ่นนะครับอ่า เป็นคนนี่แหละครับ
คุณการจะพาแฟนมาเที่ยวที่โรงแรมนี้ตลอด ที่นี่เป็นสถานที่โปรดของเธอครับ เธอเคยบอกที่นี่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน ยิ่งได้อยู่กับคนที่รักแล้วยิ่งมีความสุข
สวัสดีค่ะ Welcome to Stay Beach นะคะ
กาแฟมาแล้วครับที่รัก
ขอบคุณนะคะ
น่ารักที่สุดเลย
ดูอะไรดีวันนี้
บิวชอบที่นี่มากเลยค่ะ
อืม
มาที่นี่นะ กิจกรรมก็เยอะแยะ สะดวกสบายทุกอย่างเลย แทบจะไม่ต้องออกไปไหน ขอบคุณนะคะที่พาบิวมา
โอเค เฮ้ยไว้เดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างต่อไหม
ได้ไปแช่ออนเซ็นกันนะ วิวสวยเนาะ
อืม
วันนี้บิวมีความสุขจังเลยค่ะ ขอบคุณคุณมากนะที่พาบิวมาดูที่สวยๆแบบเนี้ย
อืม สำหรับคุณเนี่ยก็ต้องดีที่สุดแบบนี้แหละ ตรงนู้นเราเคยไปหรือยังอ่ะ
อืมน่าจะยังนะคะ
ไปไหม
คุณพาไปนะ
คุณการกับแฟนคุณการ เขาสัญญากันว่า จะมาเที่ยวที่นี่ทุกปี แล้วก็จะแต่งงานกันที่นี่
เราทำไมถึง เขาเลิกกันเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกครับ แฟนของคุณการน่ะเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว แต่คุณการน่ะเขายังทำใจไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะใช้หุ่นตัวเนี้ย แทนแฟนของเขาเพื่อที่จะพามาเที่ยวที่เนี่ยทุกๆปี พนักงานที่เนี่ยเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละครับ
โถเอ้ย โชคชะตานี่เล่นตลกกับใจคนจังเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่คุณการเขาก็สู้ชีวิตนะครับ เขาเลือก ที่จะอยู่กับแฟน แบบเนี้ยไปตลอดชีวิตครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ
อืม
พี่ๆไม่รู้สึกแปลกบ้างเหรอคะที่เขามีแฟนเป็นหุ่นอะ
ไม่หรอกค่ะอะไรที่เป็นความสุขของลูกค้าเรายินดีให้บริการค่ะ